สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน channel วันนี้ สิบเอ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เจอกันกับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร อลังการโชว์เต็มวงนะครับ ได้ที่บ้านโพนสา ตำบลโนนสา อำเภอท่าบ่อ จังหวัดหนองคายนะครับ งานแข่งขันเรือยาวชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้าครั้งที่ สิบสี่ ชมฟรีนะครับนะ ช่วงนี้หมอลำเสียงวิหกชมฟรีนะครับท่านผู้ชม หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรเนี่ยก็เจอกันได้นะครับในวันที่ สิบเอ็ด ตุลาคมนี้ บอกได้คำเดียวว่าสุดยอดมากๆนะยังไงก็ขอให้ปังๆมาลัยล้นคอกันทุกๆท่านนะครับ นะ ก็ถือว่าเป็น เรื่องดีนะครับที่จะมีการชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้านะครับกับงานแข่งขันเรือยาวนะงานนี้ก็เป็นอะไรที่ชมฟรีนะครับแล้วก็ทุกคนเนี่ย เดินทางมาไกลก็เดินทางอย่างปลอดภัยนะครับเพื่อมารับชมงานที่ดีแบบนี้นะกับงาน พระราชทานนะครับแล้วก็ได้ชมฟรีเต็มวงเลยนะครับ ถือว่าเต็มวงวงใหญ่เลยนะ จะมีศิลปินกี่ท่านมาร่วมแสดงมามอบความสุขให้กับท่านผู้ชมก็ รอดูกันแล้วกันนะครับกับงานแข่งขันเรือยาวในครั้งนี้ นะครับบอกได้เลยคำเดียวว่า ห้ามพลาดเด็ดขาดนะครับเพราะว่างานนี้คือเป็นงานที่ดีมากๆนะ อ่ะเรามาต่อกันนะครับ ในเรื่องของการแข่งขันเรือยาวนะครับเป็นประเพณี เป็นมรดกวัฒนธรรมทางสายน้ำที่สะท้อนถึงวิถีชีวิต ของ เรือและก็ผู้คนนะครับ อยู่บนความพื้นฐานความสามัคคีพร้อมเพรียงกันนะครับเป็นน้ำหนึ่งน้ำใจเดียวกันนะ ก็จะมีการ ทำบุญนะครับทอดกฐินผ้าป่าสามัคคีโดยกิจกรรมดังกล่าวเนี่ยคือจัดทุกปีนะครับเกี่ยวกับงานประเพณีแข่งขันเรือยาวนะครับไม่ว่าจะเป็นที่ วัดต่างๆนะครับก็จะมีการจัดเป็นประเพณีเพื่อให้ทุกคนเนี่ยเข้ามาร่วมสนุกนะครับแล้วก็ งานนี้ก็ถือว่าดีนะเพราะว่าเป็นงานชิงถ้วยพระราชทานด้วยนะครับ ชิงถ้วยพระราชทานเลยนะเป็นเกียรติมากๆเลยใครที่เข้าไปรับชมหมอลำเสียงวิหกเนี่ยก็จะได้เห็นอะไรใหม่ๆเปิดโลกใหม่ๆนะครับนะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน อี พี ต่อไปครับสวัสดีครับ